เนื่องจากช่วงนี้ประเทศไทยมีการไว้อาลัยพระพันปีหลวง ช่วงนี้จึงขอแนะนำเครื่องบวชแนวสีสุภาพ ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมค่ะ สินค้าของที่ร้านมีหลายสีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ สำหรับสินค้าประดับธงสถานที่นะคะ ปกติเราก็จะใช้แนวธงสามเหลี่ยมงานวัดสีสันนะคะ ตอนนี้เรามีจำหน่ายธงสีขาวล้วนด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้ของพร้อมส่งเลยค่ะ ขอเชิญรับชมตัวอย่างเครื่องกฐินที่ลูกค้าจัดแนวโทนสีสุภาพสีขาวสีครีมสีทองประมาณนี้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าด้วยค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างเครื่องบวชพระใหม่แนวโทนสีสุภาพกันนะคะ มีครอบไตร พานแว่นฟ้า กรวยสามชิ้น ต้นเทียนสามชิ้น แพรขมาลาบวช ชุดนาค สังฆทานต่างๆ มาลัยคล้องคอนาค ตาลปัตร ย่าม หมอนอิง สัปทน ทุกอย่างเป็นแนวขาวครีม เข้าคอลเลกชันสีสุภาพทั้งหมดเลยนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ สินค้าครอบไตรเครื่องบวชของที่ร้านทุกท่านสามารถดูรูปดูราคาได้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยเข้าที่เว็บไซต์ร้านค่ะ ช่องบนสุดของเว็บมีช่องให้ค้นหาราคา พิมพ์คำที่ต้องการค้นหาแล้วกดแว่นขยายได้เลยนะคะ เช่นพิมพ์คำว่าครอบไตรแล้วกดแว่นขยาย สินค้าที่เกี่ยวข้องกับคำว่าครอบไตรก็จะปรากฏมาให้เลือกค่ะ หรือคำว่าสัปทนก็เช่นกันนะคะ มีหลายเนื้อผ้าหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าเลือกค่ะ เข้าไปดูในเว็บได้หมดเลยนะคะ ชอบงานของช่างคนไหนก็แคปรูปแล้วสั่งแอดมินที่ไลน์กันได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ